ตุลกเชบาปดกนาตา ตาสอตาเซบะคาตาสุตาซอยตุลซีโปคอโพ อาตนุลสาดอลีเนาะบะคาลตาชมุกยาตาหุตาเก ตาโอตาโช เลอก็แกตามุตะคือเล ปาปะชมุเชกฮา บะคาลตาสิญญาสิกอตาชมุกยานี่ อาบะคาเดปะตาโอตาโช ปาอุปะโช มุเชกฮาปะกอเล ภาษาสุมูนี่แต่เลบะคือดอกแกปากญอภาษาสุมูโอนี่ปะก็บาโอเดตาชมิชโมตาชโมกยาก็ละกะ แต่เลบะแกปากญอนี่คอมญอ ปะลอชอนกิดอตาโพคิโพขะ แต่เลตาโพคิโพขะนี่ อาซาสุมูโอเนาะ อาซาสุมูโอมาจากเด อาตาชโมกยา ปะก็ตะคุนุกุเปลติดิซอปะกุปาญอปะก็เลิกความเป็นมนุษย์ ไม่แต่พวกขี้พวกขันปะก็เลิกเดรัจฉาน อาตาชมิชโมตาชโมกยาตาเรตาบะ ตาเรตาโกล แล้วก็ชโมตาบูตาบา ตะกันเนมาอันเนบุตะกันเนมาอาเกตาเดบะอาเวชโมเวริเซบะ ปะแกปะกุปาญอเนปะตาชมิชโมปะชโมกยาโอ เนาะปะโอเดตาบูตาบาโอเดตาสิญญาสิโกตะคุตะชา ปะก็มาปะสุทอสาทอมาดิเลจะแลเลโอเดสุเวสาเกสุทอสาทอแต่เลสุทอเนี่ยคอมญอสุทอสาทอเนี่ยคอมญอเล อาแกปะกุปะญอเลปะโอเดตาบุตาบาตาสุตาซอ แต่เลปะสุปสาเนี่ยปะกบา เมเล อามาโลนมาโดเนตา คอมคอมญอ อาเรโลตาเล อบะอาเรเนเม มาเนตาหุตาเกบะนตาโปตาเตบะ ปะตาชมิชมบะ เล อาเกตาลอเตเมลอเตบลนี่ ปะตา หุตาเกเก ปะตาอุตาชนเนเรเวดาแค่แลเลบะ ฮาปะสุปสาเลเลตา เอตาซอปู มันเดปะตาหุตาเกเลเลสุตาเอตาซอนี่ ตาโกตาโกตาลนาลอกลีตาเอตาซอโกเวดาเลปะ ปะตาอุมูปู อันนี้แกตาละลุโดกลานะปะตากวาลสุกวาลซาก็ละกันนี่ปะเมโชโมเลปะคุดแกปะกญอเดโจดขานี่ตเมตาอัญญญนอเดเจบะ ပမေချုံမလတာခုတော့ကဲပကညောလတဘူတဘာပူလတာသုတဆောပူနေတလဘကဲတော့ပကူပညောနေဘကဘာမဘူမဘာတာဟရတဘူတဘာဦးလီနေခုတော့ကဲပကညောခေါခုတော့ကဲပကညောလီနေဥဒတာလဲလဲပွဲပွဲလဲလဲပွဲပွဲဒီလောပါကျူဒေခေါ်ဒေပါဖီပါညာပါမဲခလီမဲစာနာဒေကူကူလဲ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 ပွဲပွဲနေအကဲတဘူတဘာလာဒိုတူလီတလဘကဲတဲ့ခုတော့ကဲပါကညောနေခမညောပတဘူတဘာအိုလီပတဘူဒိုတဘာဒိုလဘခုတော့ကဲပါကညောလဲလဲလဲပွဲပွဲဘာပတာပလောပါဇောခဲလဲနေဆက်ချီခီမီလေတော့ပွဲတော့ပမေကွာလပါလခုတော့ကဲပါကုပညောလီဒေတကူတော့တလတော့တလတပွဲပါကျူဒေအိုဒကျူဒေတဒီစောခေါ်ဒေအိုဒခေါ်ဒေတဒီစောပါမဲခလီအိုဒမဲခလီတီတာတူလတီလချေတတီတာသာခိုဒတာခိုတဒီစောပါညောအဝတောခုတော့ကလောကမယတတဲ့ဘူတဲ့ဘာတလတတဲ့ဘာတနေဘူးခနေနာဂမလေနာဂနေပခုတော့ကဲပါညောလီနေတလောကလာစဘတော့ခုတော့ကလောပမေကွာလေပဟာကုကလေးနေပါမဲဘလောပခေါကာပါဒအိုတစေမတစေဘာနော်နော်ဟာအိုဒတာကိုတာဂရာအနိဒတာနာတာကလီအနိတတဲ့ဘူတဲ့ဘာတဝဲပခုတော့ကဲပါညောနေပကလတဘူတဘာလဝမဖဒေပမေခုတော့ကဲပါကူကူလလလလပွဲပွဲလီနေတဲ့အိုဒရပတာအိုတာချိုမေတအိုတဇဘာအနေခနေနေဟာအိုဒါလပတကွီတာချပတခုတာချာလေညာချိုဟဲဆပါအိုဂျေအကောဒတာချိုညာဤပမေကပမေတဖီတာမတာပတာတိုတဇဘာအိုဒချေခေါမညာတာလပနေဘာနေတာလပနေဘာပကလผลของกรรมตาได้บุได้บาตาบุตาบาလပနေဘာနေတနော်နေတော့အော်လတာလပလလညာချိုဟဲဆဘာဘာနော်နော်နေแต่เสือเกลีมาจะตัดโจใหญ่หรอประมาณดะเวพาคือดะเวขาดะเวเขาก็ปะตะโตดะเวแกเราตะก็ตะเคเขาไม่ยาโอดะเดตะเลญาเดตะเคเดตะเมลนาลอกลีเลปะตะภาสุภาษาละคือถอปะตะภาสุภาษาละเมละเอาเดปะเฮคือถออุปะวะมาจะเดตะคะเนตะคือถอเดปะตาหน้าตากลีตาเสตบาตาลก็ลเคอันนี้คันนี่ปัจจุบันเลปัตตาเดบาดะเวปัตตาเดบาเฮดะเวปะกะเลตาเดบุเดบาเนนากามาเลเนนากานีนมาตะโจญาอีปะลตะโจญานี่တနေပါ อาซาบะ เนาะตาบุเก ตาเดบาเกนมาตาโจญายนตเนบาบะ ก็เดนึกแลมือเสือเนบาเลแค่ก็โจ เดบานนอตมาตาโจยเนเนบาตาโจญายโอดาเจ บาดนอชโมเวดาเอ ปะกานี่เน เดมาตาเทตาเร เนาะ เดเตเนบาตาเรดิซอปชโมเลลบุเดกใจเนาะ จะมาบูมาบาดาทบวยเดจะโตโนเทตานาตากลี อสุจาสาจาทบาสุจาสาจานเมมาตาเรนี่นเมตเนตาโจญายบาแค่ก็โจนึกเนบาลออันเตเลนลก็ลบ แท้เกนอตปูบา เดปาเลมาตาเอนึกว่าปากกามาเตตาเอตาซอ เดอันเนบาตาเรเดทาบาซาแค่อดจิบา ตาเลนมาตา อาเร นเนตาเอนี่นเนตเรบานี่ดีซอนลอเกนกมาลอคำญานกมาโอลีนกมาโอลญาค่ะ เลญาค่ะเลญาจวนมาตาเรบาเดนมาเรวินตเนเรบาดีซอนลอเกนกมาตาเลนลอเกนกมาตาเนนสุมือสามือลีนตาโตทอลบา ปลาเลอมาตาเอตาซอวีอันเนตาเรนี่ คันเนอากมาทอดีซอเลอากมาทอ อามาทอกมา อากบาลอกเวดาข้อดบลอตเมตาบลอญาบาเดแค่ข้อบลอ อันนี้อ๋อทบาสุเคซาเค บาคาเลปญออมาตาเรนิตาเอปญอมาตาเอนิตาเรอันนี้ทบาชมุกยาระเลบาขมยอดินี่นมาเล นึกนี่ลอตนี่ตาบลอญาบาเดนี่ก็ก็บลอ อันนี้ตาบูตาบาแต่ได้บูเดบะปะก็เลกดแห่งกรรมเอาดะเวทบาชโมเลเออมาตาเรตนี่ตาเรมาเอตนี่ตาแค่เลนมาตาเรนึกนี่บาตาเรนมาตาเอนึนี่บานาตาเอลอเนาะไอ้เนี่ยปะคือดอกแกปะกูปาญอนี่อามาซาดินี่ ตอกแค่เนี่ยปะเมโชโมตาโอตาโช ตาหูตาแกปะแกปะกูปะกญอนี่ ตาลออือลอโจเนี่ยราคือตอคือลอ เขาก็โดยเฉพาะเรื่องตาบูตาบาเนี่ยตาบูตาบาตอแค่นี่ปะกูปาญอ ปะเตวดาเออตาบูตาบาเนี่ยจ่าลอตาบูตาบาเนี่ยลอจ่าเก อาเสื่อมเกอาลอมาอาลอจา แต่แต่ตาบูตาบาเนี่ยตลอมาเกตลอจาเกบะอาโอดาเวนี่นี่ปะก็ล นิจังก็มันยอโอเวดาดินี่เนาะ อาเที่ยงแท้แน่นอนโอเวดินี่ มอจ่าเลตาลอจ่าลอปลานี่ ลปะกญอสู่สาว ปะกญอไปลอ อาสู่ซานี่มาลอบลาเกมหาจจือเกตาบูตาบา แต่แต่เนี่ยตาบูตาบาเนี่ยโอเวดินี่เรดินี่ทอบุลอ แล้วปะญอซื้อจจือรอซาเขาลอ อันนี้ปะเมโอเดตาบูตาบาเนี่ยปะเมชโมเดตาหกเลยเนาะมอ ปากญอโกละกันเนี่ยโอจเดตาบุโอเดตาบาโอเดตาเรตากวาโอเดตาสุตาซอปูนี่ ตามือตาคือตาเอตากุยตาโตเจมาเจตามือตาคือดมอแลจะสิญาเลวะ ก็ไม่เชก็หาเนี่ยปะญอเนี่ย ตาละเรเนี่ยตปอมาแวมาตปอมือวะฮาคือตาเอตาซอตาคันเนี่ยแกตาตะเรบะอะเดฮาคือ เดตนอนนอนเนี่ยบ่ไม่โชโมโชโมเนี่ยตาหูตาเรดิซอทีเลือกอตะเค แล้วทีเลือกอ ปากญอเนี่ยสูบาซาบาสูลอซาลอเทตาเอตาปะก็เล เลตาปลอบูเนี่ยตมีตาเอตาเอตาเตนะแกตาเอตตาปลอวูระนะจอปะก็เลวัตถุ เลภายนอกเลตาปลอวูระ อาเต ภาสุภาษาเลตาสักโกบูเลตาสุตาซอตาบากิบักโลนอกกิเลวะ อาลูเลกลูเลเจเลตาเลตาปลอวูตาเนบาเลตาโจญไตาโจญไก็เล แต่แค่ก็โจเนี่ยได้ชมหมดไปเลยวะ บาบลตาคือดอมีตมีตจ่าตจ่าตโลตตอเลวะปมิชโมชโมดีซอนยตาเตผาตากาดอสามิสปาตาเตผากาดอญอลขีเลเปล ดีซอเลพระพุทธเจ้าทำนายไว้ละประเทศตากาดอนี่ เตนาโดดิซอตากุตากอเลตอตอเคเนาะ เตนาโดดิซอ ตาตอเคนี่ตา เลสิเลคอเลทีเลกอตอเคนี่เนาะเลบอเลมือนี่อุดตากุตากอตานาตาคลีราก็เต พะเมเตนาโดนี่ดีซอเล ตากุตากอตะเคเนาะตาหุตาแกเลทีเลกอก็จะเตวเตเลก็จะเตอาปูตะเคนี่ ดีซอเล ตามีหมอเลพระพุทธเจ้าทำในเวลาอัตโตโกคา แต่แต่เนี่ยตมีอัตโตโกจะบ่เบื่อละคาแค่เลเนี่ยที่คือจ่ามันจะเดปะเตนาละโลอะโลเดตาบะเลตาเกตาโกลมุบจปาตะเคนี่ ดีซอเล อามีหมอทีเวลา ปะพะลอ อูเนาะอู อูคอมยาเลปเตละทีเนี่ยองเนี่ยเนาะโออ่ะอูอ่ะเนี่ยอปะลอดาพันโดเนี่ยพลืเขาก็ดอ อาชีตพลืตพลืเนี่ยโอตาโคตาโคเนี่ยคือเราคือลอ ปาเดทีอูเดเดเวดาเดติลาเวเทียดูพลืนี่อาตาเพลอหรือลอโปลอผู้ลอผ้าลี อาชี คือเราคือลอตาโคตาโคเนี่ยปะเตลอปะเตชูละทีนอตกาวะปะตะกว่าปะแม่นานอกาวะ พอไม่ชุมเดตามือบจปาตะเคเนี่ยดินี่ พระยาเนี่ยเอโดเอทอเตปาลาตาอุตาเซ แล้วปะกอนยาเลโอเดเซนโอเดไซเนี่ย ปาตุลอก็เจอ ปา โถ คูพ่อคูเวดา เดปาพอปาญาปาเดเซตเบต โตเดตา ปะก็เลโตเด ตาแม่นาบันเนี่ยปะตกว่าเชเนาะ ปะเมชมเลตาหุตาแก ตาดูดทอตอตาพัฒนาเนี่ยดินี่ มาบลอคูกูเปวนนึกว่ากว่าเนี่ย แกลดโบตโบตจาดจาเนี่ยอาเรเลียมาดีเรเลียมาดี မမေချုံမလကချေကိုလောဒကလဲဒတမဝနောကဘာဘတကွာချွဲခီနောကอันนี้บาบลอดปัดดูปัดทอนี่เด้ออัตเรบายมจะเด้อ เอาเด้อแม่นะเดี๋ยวปะตุลอโพเชเวดาเกเลแหละอันนี้เราเด้อค่ะ เขาก็ดอเด้อค่ะนี่ อามีที่เลปะทู ลอคอ เลถาดเนาะ อาแกทูเรเลแหละทูเนี่ย อาลูโดเปขีก็ดอเลพะลอเมเล ช่วยนี่แลชิชาอิชาเวดา ปะไม่กว่าเดตาหูตาแกตะแค่นี่บาตือลี ดิซอตาดูรทอดิซอปะก็เลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตาดูพัดดูพัดทอ เดตาเลทีเลกอปะก็เลรัฐธรรมนูญ ตาสุตาซอนนี่ปะปะดูพระแก้วเมื่อจะต่อแค่นี่ปะตพัดดูพระแก้เลยวะ ตาเลิกแก้โคแก้นามามีวิจารณ์เนมาตาตโลตุตอ เมื่อเลตา โคตนาดิซอก็จะจอปาอัตลอตาแกลนี่ โอเวดาเดตาโกตาโกตาตบาเกบากโลเลวะ อันนี้เราเดขาว่าตื้อเลตอแคลีเจปะเตพะเวดาขี้เลปลลีนี่ขี้ก็โทบเลลีดอเดคาดอบะกอดตาชิชาพาเดตาโอเดตาตุกโลตุกโลตุจ่าตุจ่า ดิซอเลอมีมอดอตะคาดอเวดาเตเวดา อามีที่เวดาปะพอเมตเปนี่ ตาปะพอเมตเปเมเนนพอดอนเตลอสเปอร์ปลุขอ นชอดอ อาเลชอคอนี่เตจ่าขอ อามีแพร่เดก็แพร่แค่เลไม่ได้มีอะเดมอดมีว่าแค่เล แต่คานี่ได้ไม่ดีนี่ อัดมีที่เวลากว่าลอ ปะชอลอปะพอเมตเป เมเปเนเดโอดาสกีดอ อาเวกีเนเดแพร่ ละบุละปรุจะก็เข้าต้มเนี่ย เมคลอนี่ อาเวกีดอเด มีเกตมีบาเจ อาเวปาดอนี่เด ตมีนาเจดีบะแกเราซาดิ ตัดเตละทีดมอเนี่ย ชอดอมอเนี่ย อาตบาลาตอ เมดเปขอ ปะเมชโมชโมเดตาหุตาเกตัดเตพัลเลนี่คีโทเซกซาบเลเด ลบาญาตะเคตะเคนี่ตูลีเจนุกว่ากว่าปะอุกจเตจาขอขอ เดตาหุตาเกตลกะลาซาดอ อะไรเนี่ยปะชโมเดจาอันนี้กาชโมเดจาโอคีจาเซจา เขาก็ได้คาดาเลตาโอตาโชมิชิก็หาเดนี่นี่ ปากญอเลตาโตโอตเซวะเนนาคลีนาคลีเนโอดเวดอูปลาเล อาตาโอมอเพียมอบะอืมตือ ตาโอเลบะเดตือพอเลเลบะโอดเวดอู เขาก็ได้ปลาเลตาโอตาเซเซเลเซโปเดเนโอดอูตมีมีที่จ่าได้จ่าดเว เอาดเวได้จ่า ตะแค่นี่ตาดินี่โอตาเอตากุยจมาแต่แต่ซาเอก็จะเตจ่าขอเมื่อจะตาหูตาแกตาพิตามาตลกละซาบะตาชุมิชุมูเลกาจะจะ เดตาเตเลบโอก็จะเตได้จ่าขอเกโตจมาเจละซาเมื่อเลก็จะเตโอเดตามุตาคือตาคือตาบะแต่มาซาดินี่ อันนี้ตอแค่นี้ตาตุลีจี เขาก็อามีอาจารย์เลือตุลีเนี่ยตาเตผ้าตามาล่อผ้า เดปาสมิสัปปะปะกูปะญอตากโตเขาเดพระพุทธเจ้าตากโตตามีหมอตาเตเลือจอปากันเนี่ยมีหมอไว้และจ้าไว้ด่ะพระพุทธเจ้าทำนายไว้ด่ะเตผ้าไว้ด่ะตาใครเนี่ยไม่ตาเออตาซอตาเลือตาแค่นี้บ่ เราสุญญาปาเมตาบูตาบาเมโตหรือบ่ ตาโซตาซอเมโตหรือปาสุซาหรือบ่เนี่ยอากมาซาดินี่ เดตาเดตาดินี่ก็ สปะเต ตะแค่นี้ตาบูตาบาเนี่ย จอจูเกปัญญาสุสาปัญญาสุสาเนี่ยโตเลยตาบูตาบาเลยว่ะ ลูเกเตตาโกตากอเลกะคือตาหุตาเกเลกะคือ เดบาแกดาลอปลิซับพูดมือซิมือเนาะ แค่แลปะเมโตเดตาบูตาบาเลยว่ะนี่ตาบูตาบาเมโตเดเลปาเลยว่ะนี่ตาโกตากอคือทอนอกกอจ้าลอคือทอ ตะแค่เนี่ยตาบูตาบาเนี่ยโอเดปาเดมอยดีนี่ ตาโกตากอ ตาเอตาซอ ปัญญาเนี่ยมาได้บุได้บาดาระ ตามูตาช่วยอาดอโดยเฉพาะเลตามูตาช่วยตะเคนี่ ตาลอปิลิซับพือโพดิโพสา ตะเคนี่เฮเลกว่าช่วยโพดิโพสานากาโพลี กว่าช่วยมือสิมือเนาะ ตามูตาช่วยตะเคนี่ เปิดดอลี พอเจ้าคนในบาบลอเนี่ยตาชมิชโมดตุลอทบาเจวะกว่าโลกุมอสกอ กุมอสกอตมาดาดินเน อาเกดค่านิยมดอตมีดอ ค่านิยมเลมานิจาจะแลเนี่ยเด้อต้นนุลซาเนี่ยเด้อบักบะอตามุตาช่วย เฮเล อาสุยที่นี่เลโลเวดาเคล เลโลเวดาชูตากโต ตาหุตาเก ลอชอเก อันนี้คันเนี่ยเกดตา เกลอ ปลิสัพพุมบัตเตละสาบาโชมุกยาตามาตาก็มีเนี่ยบาโชมุกยา ตาหุตาเกเกละฮีเดฮี ตาหุตาเกเดเกฮีวะเดทับฮีก็วะ ตาแค่เนี่ยปัญญาเนี่ยโอเตตามาโล ตามาโลตาคือตาชาเนี่ยระ ปลาเลอามาโลมาโดดาเนี่ยโพลโดโพลทอเนี่ยระคือดอกคือลอ ปลาเซเนี่ยอานะก็จอ เลปลาเรเนี่ยเขาเนี่ยตะป้อนักกิเลวะ ปลาเรจาลอปลาเซอารอแต่แต่เนี่ยตาเลตามาโลมาโดตาสิญญาสิกอนเนี่ยแกเลตาเร ปาเซลีเนี่ยว่าบามาเดตาเรดาจีถ้าบาปราเกตาเรวะ บานอนนอนี่บาบลอลอซาปุนนเกตา เลอาเกอับบาเลปะอุปโช อันนี้ตาคันนี่แกตาลอชโมยอตแค่นี้ว่าไม่ชโมตาหุตาแกนี่เคดอ ฮัดปอกเกนึเลยว่าตาเคดอระดบลอด มือกาปาติพิพือเลตานาตากลีเลบโอซีปคอตแค่เนี่ย เลปก็เลปัญหาแกปัญหาดมีนี่ บาคาเลตามาโลมาโดเลโพลลี โพลีโอคือดอคือลอ เดมาโลมาโดดับลอเดเคดอเลดับลอเคดอเดเกซีเคคอเดมือนอดกาเล โพลีคือดอคือลอเดเด มาตุมาเจอเลโมปาดาเลวะ ฮาวเลคูเลเว มาดาเลกะคือ ช่วย โมปาเดบามาเกดอตาคีกาดุกุดุกุนี่ดีลอลอ ดีซอเลโพลีโตญอเลวะ ตะคเนตาเกปัญหาสกุดดะตมีดอตตอตอตกาดอตกา ปะก็มาดิเลจะเลเล ปะก็มาโลมาโดดาโอเล ปะก็โอเลชุมชนอา ตะคเนตาชมุกยาดามาซาดินี เนตาตะแค่เนตามาโลมาโดเนโอเท ปะชมุดิเลจะแลก็เนบากลุกเนบาเจเนบากำไร ปะก็เลเศรษฐกิจ ปะเดชมุเลมาโลดิเลจะแลก็โอเดตาเกตากวาก็โอเดตามุตาคือ ตะปอนอเกเลวะ แกตาลาลโด ปะก็บาโตจมาเจลาสามุสิมุนอ เนแกปะปะปะดาบะแกบะกูปะกยอนี่ปะบาชมุกยาเจตามือเดเล เลสิเลคอละซีคอ ซีดาเวคอดาเว ดีซอเลตาสักวิเตเวโนเพลตอเลตดีซอโนเลซีวะ ตามือตาคือ ตาสูจาซาจาตาสูโชซาโชดิเลจาเลโนเลปาทีปะกอกะคือนี่ เทดีซอโนเลนก็จ่าเดินหลอดทีนก็ดันเนี่ย อันเนี้ย โนเลปฏิปะกอ เอาลอนปจีทปกรปฏิปะกอ ปฏิปะกอดิเลจาเลดีซอนก็จ่าทีก็วะ โดยเฉพาะเลปะอุก็จเตนี่ก็จเตนี่ตาเรตาบาคือดอกลอ โตเจอมาเจอตารีตาเรตาลือตาลาปะเกปะกูบะญอคือตอเจอ พอลก็จเตก็จเตตารีตาเรตาลือตาลาคือตอเจอ ถ้าบาบุจุขีนี่เลตารีตาเรตาลือตาลาเลกะคือ เลก็กะคือระเลวะ บาบลอนี่ปะโชโมเลปะตาอุตาโชตะเคมาลอปะขีนี่ขีนี่เราปะซาบุนเราเกปะซา ปะเตตากซานี่ เฮเลกซาลอ เมื่อนจากซาเลนะกจานาเดดเว ถ้าบากซาเลปานาเดกะคือระเลวะ ปะเมกซาเลปานาเดนี่มือตนี้ เลปะเมตกซาเลวะปะเมวิธีเก อานาเดตาเนเด ปะกสี ปะอุดเสดวะ อันนี้แกตาละชมุกยะเล อาแต่กันนะแกตาชมุกยะแล้วเนาะตา အမြမြမြတမြန်ကဲချုံမို့တော့ပါစားပတာပိုတာတဲတဆုတဆောနေတမေလေ အကဆုကစော เฟดาปะนี่ก็มีก็จับอ่ะ อะก็บาเดปะตาโอมูก็กาบะ บาดกากาเดตา บาเจ บากาเดตบาบะ มาจากบาตบาเนี่ยขี้เนี่ยแท้บาบะ นั่นเต้ามูเดเวดกาดอตกา ตาลอลาลอโประปะโมมันเชก็ให้เนาะ ตาเตคือดอเตมีเตมีตา หุตาเกนี่ อามีอาจจะ ชมุกยาดกว่ามาเนาะเฮดว่าดกนาแกชมุดกว่ากว่าตาคือตอมีมีที่จาได้จาสเลกคือตอนนี้ แกชมุกยาดกว่าเตปะคือดแกปะกูปะญอเนี่ยเกลีเนาะ โอเดสุชูซาชูโอเดตาบุตาบาโตจะมาเจอเรละสาเลตาเรตาบะ ตาบุตาบา ฮิเชกว่าเช โตจะมาเจอเรพอข้าเจอเรพอข้าเคลเรเจพอข้าเคลเรวตาบุตาบา เตมีมีที่จาได้จาพอข้าเรตาเรตาเรตาลืตาลาเฮลเลวดาสเกรสเกรปะก็เดประยุกต์ผสมภาษาแล้วซะตาบุเดตาบุตาบาเดตากีตากีตากีตาคลูชมตามุตาคือโกเวดาเลปะโอปะโช ไม่ใช่ก็ฮาเนระ เฮลระอันนี้แต่เชก็ต่อเลเตกนาตานีไงนี่โอเวดาเทตไต เฮดวดกนาระก็ละกันนะโอเดตา มุสุมุสาตามุตาเกนมาตาบุตาบาตาบุตาบานี่ช่วยก็สวยเฮลเบมุสาปุยมันเนอทอซูมญานาเจก็ละกาตาบลืเนาะ